พบกับความสวยงาม กับการที่เราเฝ้าวนเวียนอะไรบางอย่าง เฝ้า ไม่ย่อท้อ ต่อความสำเร็จเหมือนกับการทำธุรกิจเครือข่ายนั่นเอง มาครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ไม่มี ในที่สุดเราก็มาเจอวันนี้ วันแห่งความสำเร็จ มองไปทางไหน ก็มีเห็ด เยอะแยะไปหมด นี่ก็เป็นเรื่องราวของ ความพยายามที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง นะครับ ถ้าเราเลิกล้มไปซะก่อน ท้อแท้ไปซะก่อน โอกาสที่เราจะมาเจอในวันนี้ก็คงจะไม่มี มองไปข้างล่างก็เป็นเส้นไปหมด นี่ครับ ทั้งบานทั้งตูม ทั้งเหลืองมองไปข้างล่างเป็นเส้นเป็นหมดเลยนั่นใช่หมดเลยนั่น นี่ครับ นี่ก็ใช่ยุบไปก็มีนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรามุ่งมั่น เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ
โดนเห็ดนะคะไม่เคยเห็นเห็ดเยอะอย่างนี้ก็เหลือ
นะครับ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย เราก็ต้องประสบความสำเร็จ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง นะครับ ถ้าเราเข็ดไปหลาบไปตั้งแต่ สองสามวันแรกหรือสองสามครั้งแรกหรือสองสามบริษัทแรกที่เราทำเครือข่าย นะครับเราก็จะไม่พบกับความสำเร็จนั่นเอง
เราเก็บกันก่อนนะคะใครอยากมาเก็บเห็ด ฤดูกาลนี้นะคะ ฤดูหาเห็ดนั่นเองมา
นะครับ เดินทาง
ทุกคนค่ะ
สู่จุดมุ่งหมายด้วยความสนุกสนานนะครับ โชคดีนะครับทุกคน ชุบชุบชุบ ชุบ
ไปเก็บดอกบานไปเก็บดอกตูม
โอเค
เก็บบัว